ถามเจ้าค่ะมนุษย์ก่อนที่จะมาเกิดเป็นคนทำบาปทำบุญเราเป็นอะไรกันมาก่อนหน้านั้นถ้าเราไม่เกิดก็ไม่ต้องทำบุญทำบาปทำไมเราต้องมาหาทางหลุดพ้นในวัฏฏะสงสารนี้ด้วยคะ
จุดเริ่มแรกในก่อนที่จะมีการกำเนิดขึ้นของมนุษย์จักรวาลนี้เวิงเวิงว้างว่างเปล่า ไม่มีมนุษย์ มีแต่ดวงจิตเท่านั้นที่ดำรงอยู่ ในจักรวาลนั้น ดวงจิตนี้มีรัศมีแผ่ซ่านภายในตนเอง ดำรงอยู่อาศัยอยู่ในจักรวาลนี้ด้วย บริโภคปีติเป็นทักษะเขาเรียกว่ามีปีติเป็นอาหาร กลุ่มปีติเหล่านี้จะเป็นเจตสิก ในชั้นของเวทนา เวทนาสัญญาสังขาร ระบบ เจตสิกเหล่านี้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ประกอบรวมกันทำให้เกิดจิต จิตดำรงอยู่ในจักรวาลนี้ก่อนที่จะมีมนุษย์ เนื่องจากว่าในจักรวาลเกิดการเปลี่ยนแปลง ระบบของจักรวาลด้วยเหตุปัจจัยที่จักรวาลนี้ไม่สามารถดำรงคงอยู่ในสภาพเดิมได้ อย่างอย่างว่างๆเปล่าอย่างเงี้ยอย่างตลอดกาลนาน ใช่ไหมคือจักรวาลเนี่ยจะอยู่อย่างแบบเวิ้งว้างว่างเปล่าไม่มีดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มีแต่ความว่างเฉยๆกับจิตอยู่คู่กัน จิตเนี่ยมีรัศมีแผ่ซ่านไปในตนเองฉะนั้นแสงสว่างที่จะปรากฏอยู่กับจักรวาลในช่วงเวลานั้นก็มีแต่แสงสว่างของจิตนี้เท่านั้น จิตปรารถนาจะไปที่แห่งใดก็จะหายจากที่แห่งนี้ไปปรากฏอยู่ที่แห่งหนึ่งแต่กระพริบตาหนึ่งกระพริบตาเดียวก็ไปได้ แต่จะไปที่ไหนก็ตามก็มีแต่ความว่างกับความมืดอย่างเงี้ยในทุกที่ มันเป็นมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ อย่างนี้ ในระยะการระยะเวลาอันยืดยาวนาน แต่การยืดยาวนานของกาลเวลานี้ไม่สามารถที่จะคงอยู่ในสภาพเดิมอย่างนี้ได้ตลอดไปก็ย่อมเกิดการ เปลี่ยนแปลงในระบบของจักรวาลคืออ่าเขาบอกว่า เกิดการ หมุนรวมกันของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลม มันเกิดการหมุนเหมือนกับคลื่นน้ำวนหมุนเป็นเกลียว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 อย่างเงี้ยหมุนด้วยระยะเวลาที่ยืดยาวนานหมุนไปจนไม่รู้ว่าระยะการที่หมุนนานๆเท่าไหร่หมุนไปอย่างเงี้ย โดยที่จิตเองก็ยังดำรงอยู่ในจักรวาลนั้นเหมือนเดิมแต่ก็มันก็หมุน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  ในอคัญญสูตรอธิบายว่าการที่หมุนอย่างเงี้ยแบบยืดยาวนานโดยไม่ทราบระยะการของการหมุนไปเท่าไหร่ พอถึงจุดหนึ่ง จังหวะที่หมุนนั้นน่ะเกิดการกระจายออกจากกัน จักรวาลนี้ก็มีแต่น้ำเต็มไปหมดจิตก็เริ่มเอะใจแล้วว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอันนี้ปรากฏขึ้นมา ทำไมมันมี ก็สงสัยว่าแล้วไอ้ที่ปรากฏขึ้นมาที่มีน้ำเต็มไปหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อยากจะรู้ อยากจะรู้เห็นยังความอยาก
อืม กิเลสมาแล้ว
จิตมันอยากจะรู้ อ่าพออยากจะรู้ปั๊บเนี่ยแต่ตนเองเนี่ยยังไม่มีรูปร่างกายไม่มีอายตนะที่จะรับรู้ได้เพราะเป็นนาม ส่วนน้ำที่เต็มไปด้วยจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันเป็นระบบของธาตุที่เขาแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเรื่อยหมุนรวมตัวกันเนี่ย โดยที่จิตเองเนี่ยไม่มีอายตนะพอบอกว่าอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรแต่ตนเองสัมผัสไม่ได้ก็คิดว่าน่าจะดีถ้าเราสามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ก็เกิดมีนามกาย วุบขึ้นมา ด้วยความคิดนึกนั้นนี่นึกจิตในเริ่มแรกมีอานุภาพแบบนี้ เกิดมีนามกายขึ้นมาเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์นี่แหละแต่ไม่มีเพศภาวะปรากฏ มีรูปร่างกายขึ้นมาเพื่อเป็นอายตนะทางกายให้สัมผัสกับธาตุ ที่เป็นน้ำเนี่ยได้พอสัมผัสปั๊บ ก็เลยสงสัยว่าไอ้ไอ้น้ำเนี่ยทำไมมันมี ความข้นอยู่บนผิวน้ำเนี่ย ที่ เอามือไปแตะเอามือไปจับเอามือไป สัมผัสแล้วเนี่ยมันซึมซาบซ่านเข้ามาในร่างกายเลยแล้วรู้สึกดีนะรู้สึกพึงพอใจพอเกิดความรู้สึกพึงพอใจเนี่ยในอคัญญสูตรอธิบายว่า อ่า ไอ้จิตนั่นน่ะที่มีนามกายอันเนี้ยนามขณะที่มีนามกายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคำว่าเป็นอาเป็นพรหม ขึ้นมาเกิดเป็นอาภัสสรพรหมคือธรรมชาติของจิตเนี่ยมีความแผ่ซ่าน ในตัวมันเองเขาเรียกว่าอาภัสสระอาภัสสรจิตแต่ด้วยความที่มีนามกายเกิดขึ้นก็เลยเป็นอาภัสสรพรหมใช่ไหมอาภัสสรพรหมเนี่ย จึงมาสัมผัสกับง้วนดินง้วนดินก็เลยไอไอไอที่ที่ว่าเป็นน้ำและมีแผ่นอยู่บนเนี่ยเขาเรียกว่าง้วนดินง้วนดินก็เลยแผ่ซาบซ่านเข้าไปในกายเกาะกลุ่มอยู่ในนามกายอันนั้น เมื่อง้วนดินนั่นเข้าไปเกาะกลุ่มอยู่ในนามกายอันนั้น นามกายอันนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มเกิดความหนาแน่นขึ้น เพราะมีดินเข้าไปเกาะซึมซาบซ่านไป พรหมตนนี้ก็เลย เห็นว่าดินเนี่ยมีรสชาติอร่อยอร่อยมากก็เลยพยายามเอามือเนี่ยอายตนะที่ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์เนี่ย ปั้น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 เอามาบริโภคเป็นคำอายตนะทั้งหมดก็ตอบสนองต่อการรับทราบในการที่จะบริโภค พระองค์ตรัสไว้ว่า ด้วยความโลภของคนพรหมเหล่านั้นเป็นเหตุ คือการที่เอาดินมาบริโภคเนี่ยเขาก็เป็นความโลภ ความโลภเริ่มแรกเนี่ยเกิดจากตรงนี้ โลภที่จะปั้น ม้วนดินมาเป็นเป็นคำบริโภค พอกินเข้าไปปั๊บเนี่ย ง้วนดินก็เลยทำให้อายตนะเนี่ยเริ่ม กล้าแข็งขึ้นคือถูกเกาะกลุ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆรัศมีเฉพาะตัวก็เริ่มหายไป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  ความโลภเหล่านี้ที่พรหมปั้นบริโภคด้วยความอร่อยอร่อยคืออยากจะกินกัน มากไม่เคยเจออันนี้มาก่อนในจักรวาล นี่ด้วยอำนาจของอวิชชาคือความไม่รู้ก่อนอันดับแรก เกิดความอยากและเกิดความโลภ โลภแล้วก็พอมากินกันปั๊บเนี่ย ด้วยความโลภอันนี้เป็นเหตุทำให้ง้วนดินนี่หายไป กลายเป็นแผ่นดินหนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์ ก็เลยเกิดเป็นก้อนโลก ก้อนโลกนี้ขึ้นมา
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
พระองค์ก็เลยบอกว่าเมื่อ ง้วนดินหายไปก็เลยเกิดกระบี่ดินมีลักษณะคล้ายเห็ดบริโภคมีรสชาติคล้ายง้วนดินทุกประการอร่อยอร่อยนะด้วยความโลภก็แย่งกันกินกระบี่ดินพอกระบี่ดินหายไปด้วยความโลภอันนั้นก็เกิดเป็นเครือดินคล้ายลูกมะพร้าวอยู่ใต้ดินก็แย่งกันไปกินอีกนะเครือดินก็หายไปก็เกิดมีข้าวสาลีผุดบังเกิดขึ้น พอมีข้าวสาลีผุดบังเกิดขึ้นก็บริโภคข้าวสาลีพอบริโภคข้าวสาลีปุ๊บเนี่ยตรงนี้แหละ เพศภาวะของ พรหมเหล่านี้ก็เลยปรากฏขึ้นมา พรหมตนนี้มีระบบของนามธรรมอันเป็นตัวเจตสิกเนี่ย ที่ มีความเป็นภาวะรูปด้านความเป็นชายเพศก็ปรากฏเป็นเพศชาย ดวงจิตใดก็มีเจตสิกที่ปรุงแต่งภาวะรูปที่เป็นเพศหญิง ร่างกายก็เกิดมาเป็นเพศหญิง อันนี้ก็บทความเป็นพรหมนะ ก็เรียกเกิดเป็นมนุษย์เริ่มแรกมนุษย์เริ่มแรกอันนี้เรียกว่าเป็นมนุษย์โอปปติกะเขาเรียกว่าผุดเกิดขึ้นด้วยกระบวนการอย่างนี้มนุษย์รุ่นต่อมาเป็นมนุษย์สืบเชื้อสายคือต้องอาศัยมารดาบิดาต้องคลอดออกมา ด้วยเหตุนี้มันเลยต้องมาหาทางออกออกจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะเดิมทีมนุษย์ไม่ได้มีอยู่จริงและไม่ได้มีอยู่ก่อนเลยในจักรวาลนี้มันมีแต่ระบบธาตุตามธรรมชาติคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแล้วก็นามธาตุก็คือเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุและวิญญาณธาตุ มันมันมันเป็นธาตุประจำจักรวาลอันนี้ในด้านสังคตะ พระองค์บอกว่าถ้ายังอยู่ในสังคตะจะพ้นไปจากการเกาะเกี่ยวในธาตุเหล่านี้ไม่ได้จึงต้องออกไปสู่ทางที่เป็นอสังคตะคือ ไม่มีการปรุงแต่ง แล้วก็ไม่มีธาตุทั้งหมดไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีลมไม่มีอากาสานัญจายตนะคือกลุ่มนามธรรมทั้งหมดกลุ่มเจตสิกทั้งหมดอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะนี่คือกลุ่มนามธาตุทั้งหมด จะไม่มีอยู่ในนิพพานนั้น
อื
อย่างเงี้ย
ม
ถ้าเราไม่ถึงนิพพานเราก็จะยังถูก วิสัยของสังขตะเนี่ยปรุงแต่งให้เวียนว่ายตายเกิดแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นนี่คือเหตุผลในการที่เราจะต้องหาทางออกไปจากวัฏฏะเพื่อที่จะไม่ไปสู่การเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งปวง
สองพันหกร้อยกว่าปีที่แล้ว พระพุทธเจ้าได้อธิบาย Big Bang Theory ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ฝรั่งเพิ่งมาพูดกันเรื่องการแรงเหวี่ยงแล้วก็ระเบิดออกมาปึ้งเนี่ย พระพุทธเจ้าได้อยู่ในพระสูตรด้วยนะคะ อันนี้ พระอาจารย์ค่ะแล้วพระพุทธเจ้าท่านได้ได้บอกไหมคะ คือ ว่าไอ้ดวงจิตที่มันล่องลอยอยู่ในสภาวะอันเวิ้งว้างนั้นน่ะ มันมันมายังไงอยู่ดีๆ มันมีไอ้ดวงจิตเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
ด้วยด้วยความที่ ระบบธรรมชาติมันจะมี รูปกับนามรูปธาตุคือดินน้ำไฟลมตอนนั้นอยู่ในในรูปของธาตุอยู่ใน สภาพที่เรียกว่าธาตุธาตุก็คือเขามูลเดิมเขามูลเดิมนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครสร้าง เป็นเป็นธรรมชาติที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ก้อนดินที่ล่องลอยอยู่นะคือมันไม่มีสภาวะของความเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมหรอกมันอยู่ในรูปของธาตุธาตุคืออยู่ในรูปของธรรมชาติที่ทรงไว้โดยตัว มัน เช่นปฐวีธาตุจะทรงไว้ซึ่งความแข็งแข็ง อาโปธาตุจะทรงไว้ซึ่งความเหลวและ เกิดอา
โอเค
เตโชธาตุจะทรงไว้ซึ่งความร้อนและอบอุ่น กลุ่มอุตุกลุ่มกลุ่มอุณหภูมิทั้งหลายนะ วายโยธาตุจะทรงไว้ซึ่งการพัดไปมา ถ้าตอนที่มันยังเป็นตัวธาตุเนี่ย มันยังไม่เกิดการรวมตัวกันหรือยังไม่เกิดปฏิกิริยาทางระบบธรรมชาติเนี่ย มันก็จะกระจายกันอยู่โดยโดยโดยโดดโดดโดยโดยตัวมัน ไม่ปรากฏเผยตัวเพราะอยู่ในรูปของธาตุอย่างเงี้ย จิตก็คือนามธาตุเป็นธาตุธาตุหนึ่งเป็นธาตุทางนาม นะ
มันเป็นธาตุแล้วมันมารวมกัน
ทีนี้ ธาตุทางนามอันนี้ที่เป็นนามธาตุอันนี้คือเวทนาธาตุธาตุที่แสดงออกถึงความรู้สึก สุขบ้างทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างแต่ความรู้สึกในเวลานั้นมันมีปีติ
อืม
มีปีติเป็นเวทนาธาตุอยู่ ปีติมันไม่ได้มีความทุกข์นะ มันมันคือความเอิบอิ่มปีติเนี่ยเพราะมันมีมันมันมีความเอิบอิ่มอยู่ในตัวมันน่ะ
ค่ะ
มันเป็นธาตุที่แสดงออกถึงความเอิบอิ่มในตัวมันเองเนี่ย มันเลยไม่ต้องการพระนิพพานในในระยะแรกเพราะมันยังไม่เจอความทุกข์เพราะมีปีติเป็นหล่อเลี้ยงอยู่ กับปีติที่มันหล่อเลี้ยงเนี่ยปีติโดยมีเวทนาธาตุโดยมีปีติมี สัญญาธาตุโดยการจดจำปีติ ภาวะปีติที่มันกำหนดหมายเพื่อดำรงอยู่หรือประกอบหรือกับการการปรุงแต่งกันอยู่เนี่ย มันมันเป็นการจดจำประกอบปรุงแต่งกันโดยการกำหนดหมายเพื่อ อยู่ร่วมกัน คือ สัญญาธาตุสังขารธาตุคือปรุงแต่งให้ เวทนาธาตุสัญญา กับตัวมันเองอยู่ด้วยกัน พระเจ้าตรัสว่าคำว่าสังขารก็คือเพราะปรุงแต่งเวทนาปรุงแต่งสัญญาปรุงแต่งสังขารตัวมันเองด้วยและปรุงแต่งวิญญาณด้วยเรียกว่าสังขารคือปรุงแต่งให้มันอยู่ด้วยกัน แล้วก็วิญญาณธาตุก็เป็น ธาตุที่ประกอบเข้ามาสู่การรับรู้ ในนามธาตุทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งหมดนามธาตุนี้อิงอาศัยกันโดยที่ไม่แยกจากกัน และไม่เคยแยกจากกัน และจะไม่มีทางแยกจากกัน แต่อิงอาศัยมีเวทนาธาตุก็จะมีสัญญาธาตุก็จะมีสังขารธาตุแล้วก็มีวิญญาณธาตุประกอบร่วมด้วยเสมอ
ค่ะ อืม
พอมันเกิดเจตสิกเราเนี่ยประกอบกันขึ้นระบบเจตสิกที่ประกอบพร้อมมูลเมื่อไหร่เนี่ยมันพร้อมมูลกันคืออยู่ด้วยกันพร้อมองค์ประกอบเมื่อไหร่ปั๊บจะเกิดจิต
ค่ะ
เข้าใจไหม
อืม
เกิดจิต
ว่า
เอาดินน้ำไฟลมประกอบรวมกันพร้อมมูลเมื่อไหร่จะเกิดกายเกิดรูป แต่ถ้าแยกมันออกไปจากกันเนี่ย
ค่ะ
รูปจะหายไปใช่ไหมรูปจะไม่มีนะพอเรามารวมกันปุ๊บจะเกิดรูปใช่ไหม
ค่ะ
นามธาตุนี้เหมือนกันพอมันได้ปรุงแต่งเกิดร่วมกันได้เมื่อไหร่ปั๊บ
ค่ะ
จะเกิดภาวะที่เรียกว่าจิตขึ้นมาฉะนั้นคำว่าจิตก็คือเรียกนามธาตุทั้งสี่ เหมือนกับเราเรียกรูปคือ
ค่ะ
เรียกธาตุทั้งสี่
อืม
ใช่ไหม ถ้าพูดถึงรูปก็คือมีธาตุสี่ซ่อนอยู่ถ้าพูดถึงจิตก็คือมีนามธาตุสี่ซ่อนอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเวลาพระพุทธเจ้าแจกแจงเรื่องรูปกับนามเนี่ยว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ
ค่ะ
พระองค์จะพูดถึงรูปเนี่ยธาตุสี่เสมอ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือนามธาตุเนี่ยเป็นเรื่องระบบของจิตแต่ไม่พูดถึงตัวจิตเลยนะ
ค่ะ
เขาพูดโดยการแจกแจง
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงจิตก็คือพูดถึงนามธาตุสี่
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
พอเกิดมีจิตขึ้นมาปั๊บก็จะมีอายตนะขึ้นมา เรียกว่ามนายตนะอายตนะทางใจเนี่ยทางจิตเนี่ย
อืม
ทีนี้ โยมครูก็ถามไง จิตมันอยู่ยังไงใช่ไหมหรือยังไง
ตอนแรกที่หนูหนูคิดว่าแบบว่าถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็ก็คิดไปอีกว่าแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตัวจิตที่มันล่องลอยอยู่นี่มันมายังไงอะไรเงี้ยค่ะที่ที่ที่ก่อนที่มันจะลงมาชิมเกิดความอยากที่จะมาแตะน้ำเนี่ยค่ะ
อ่า อืมอืม ด้วยความที่จิตเนี่ยมัน
มัน
เกิดจากความพร้อมมูลของนามธาตุทั้งสี่และความพร้อมมูลเหล่านี้ทำให้จิตดำรงอยู่แผ่ซ่านมีรัศมี โดยตัวของเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยมันไม่มีรัศมีมันเป็นระบบเจตสิก
อืม
ประกอบกันเนื่องจากว่าสังคตะเนี่ย มันจะไม่ให้สิ่งที่เป็นสังคตะ ดำรงอยู่โดยที่ไม่ได้อิงอาศัยประกอบรวมกันเพราะสังคตะคือธรรมชาติที่ต้องประกอบรวมกัน จึงไม่มีธรรมชาติอะไรอยู่โดยโดดๆมันมันไม่อยู่โดยโดดๆพุทธเจ้าจึงตัดเรื่องของสังขารทั้งหมดเหล่านี้ว่าเป็นเป็นปฏิจจสมุปบาทคือเป็นสิ่งที่อิงอาศัยกันเกิดถ้าเราเข้าใจคำว่าสิ่งที่อิงอาศัยกันเกิดก็คือมันไม่ได้มีตัวมันเองอยู่โดดๆโดยตัวมันมันอาศัยกันเกิดขึ้นจึงมีตัวนั้นขึ้นมา
อืม
ฉะนั้นพุทธศาสนาจึงกล่าวชี้ชัดอย่างตายตัวเลยว่า
อืม
ตัวตนแท้ๆของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้มีอยู่จริง ที่มันมามีปรากฏอยู่เนี่ยเราให้รู้ว่ามันถูกประกอบกันขึ้น
ค่ะ
เรียกว่าเป็นปฏิจจ์คืออิงอาศัยกันเกิด พอมัน
ค่ะ
พร้อมมูลก็เกิดเป็นจิตเนี่ยอย่างอย่างที่ว่า แล้วในจิตนั้นก็มีปีติหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ มันดำรงอยู่โดยที่มันยังไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นมันอยู่ในความว่างเฉยๆมันก็ไม่รู้อะไร แล้วมันก็ดำรงอย่างเงี้ยด้วยตัวจิตเองก็ไม่ได้รู้ว่าจิตเนี่ยมันทำไมต้องอยู่อย่างนี้เอาเราเราคล้ายๆกับเราก็เรามองดูว่ามัน
อืม
ธรรมชาติอันหนึ่งที่มันก็ไม่รู้ตัวมันว่า มันจะต้องอยู่ทำไมมันจะต้อง อยู่อย่างนี้ได้ยังไงและมันมีอะไรปรุงแต่งตัวมันเรื่องการดำรงอยู่อย่างนี้ มันดำรงอยู่เพราะอะไรมันก็มันก็ไม่ได้รู้ตัวมันเอง อย่างเงี้ย
อื
มันเป็นกระบวนการของสังคตะ
ม
สังคตะจะควบคุมระบบการปรุงแต่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย เป็นระบบของธรรมชาติเป็นระบบของจักรวาล
ค่ะ อืม คือบางทีก็ มันก็เป็นแค่สนองความอยากรู้นะคะแต่เอาจริงๆแล้ว ปลายทางที่พระพุทธเจ้าชี้ก็